ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงพริมรินอ่านให้ฟัง กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ของหวงมาเฟียตอนที่1ตายตายแล้วสายแล้ว เสียงฝีเท้ากระทบพื้นน้ำนองบนฟุตบาท หลังจากลงรถประจำทางวิ่งเข้าสู่ลานจอดรถ แล้วตัดเข้าทางหน้าตึกอาคารสำนักงาน นี่นี่พวกเธอเร็วเข้าสิ มิสเตอร์จะมาถึงแล้วนะ โรสลิน บุรณศิริ หุบร่มสีสดใสหลากสี ที่เธอซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ หลังจากวิ่งผ่าฝนเข้ามายังสำนักงานอาคารขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนถนนย่านธุรกิจชื่อดังใจกลางเมืองกรุงเทพ สาวร่างสูงละหงกว่าหญิงสาวโดยทั่วไป อายุร่วมจะ 27 ปี ยกมือเรียวรีดน้ำออกจากเส้นผมที่เธอลืมมัดก่อนออกจากหอพัก น้ำไหลหยดลงพื้นหน้าอาคารก่อนเดินเข้าไปด้านใน หยดน้ำฝนไหลเป็นทางลงจากร่างอันเปียกชุ่มโชก โรสลินขยับแว่นหนากลมบนหน้าเรียวเล็กน้อย จ้องดูความวุ่นวายของเช้าวันจันทร์ อากาศเย็นฉ่ำเพราะฝนเทอย่างหนัก จนแว่นตาเกิดไอน้ำ เดินไปยังเคาน์เตอร์แผนกต้อนรับ ชะโงกหน้าเปียกฝนไปยังสาวสวยด้านหน้า ปรียา วันนี้มีอะไรกันหรอ หรือมีตรวจงาน ด้วยความสงสัยจึงชะโงกหน้าออกไปไม่ทันคิดรอบคอบ จนปรียาสาวสวยประจำเคาน์เตอร์แผนกต้อนรับ ที่จัดได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของบริษัทเบ้ปากมองโรสลินที่เปียกไปทั้งตัว หยีโรส ถอยไปไกลๆเลย เปียกขนาดนี้ดูสิเลอะไปหมด ปรียาโบกมือไล่ก้มหยิบผ้าเช็ดโต๊ะขึ้นมาเช็ดเคาน์เตอร์บ่นไปพลาง ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเซ่อซ่า สมแล้วที่ขึ้นคาน โรสลินยิ้มแย่ยักไหล่แต่มีแอบแลบลิ้นให้สาวสวย คำที่ได้ยินจนชินหู เซ่อซ่าสาวโสดขึ้นคาน รถไฟขบวนสุดท้าย เธอชินเสียแล้วกับคำพูดพวกนี้ ไม่สนใจร่างเปียกน้ำของตัวเอง ยืนตื้ออยู่ตรงเคาน์เตอร์ จนกระทั่งแม่บ้านของบริษัทเดินออกมา ตายแล้วคุณโรส ทำไมถึงเปียกแบบนั้นดูสิ แล้วน้ำหยดเป็นทางเลย มาก็ดีเลยป้า จัดการที่พื้นด้วย เยโรสมันทำไว้ ป้าแม่บ้านขมวดคิ้ว เมื่อได้ยินปรียาพูดมะนาวไม่มีน้ำ มองไปทางโรสลินนักบัญชีสาวของบริษัท ยังยืนนิ่งพิงเคาน์เตอร์ ไม่รู้สึกรู้สมว่าโดนปรียาพูดกระแนะกระแหน แล้วทำไมเปียกแบบนั้นคะคุณโรส รีบค่ะป้าบัวกลัวไม่ทันเข้างาน แล้วนี่สรุปเกิดอะไรขึ้นในเช้าวันนี้ ถามปรียา ปรียาก็ไม่ยอมตอบ ปรียามองค้อนหนึ่งครั้งก่อนหยิบกระจกใต้โต๊ะขึ้นส่องเพื่อเลี่ยงการพูดคุยกับโรสลิน ป้าบัวแม่บ้านเดินกลับมาอีกครั้งพร้อมไม้ถูพื้นอันใหญ่ โรสลินรอจนกระทั่งป้าบัวจัดการกับน้ำที่เธอทำไว้ตามทางจนเสร็จ กระโดดดักป้าไว้ ก่อนเดินกลับเข้าไปทางด้านหลังอาคาร ป้าบัวสรุปวันนี้มีอะไรกัน คุณโรสไม่รู้เหรอคะวันนี้บอสใหญ่คนใหม่เข้ามาตรวจสำนักงาน หน้าหวานใต้แว่นโตอันหนาเตอะคิ้วเรียงสวยขมวดมุ่น อ้าว นี่โรสไม่รู้เรื่องเลย เมื่อวันเสาร์โรสลางานเพราะป่วยค่ะป้าบัว คุณโรสรีบไปเตรียมตัวเถอะค่ะ คงได้เรียกประชุมใหญ่แน่นอน ขอบคุณค่ะป้าบัว โรสลินกลับหลังรีบพูนพันเดินแกมวิ่ง เมื่อรู้ว่าบอสใหญ่คนใหม่กำลังเข้ามาตรวจงานที่สำนักงานใหญ่วันนี้ บริษัทสินธุที่โรสลินทำงานอยู่ เป็นบริษัทนำเข้าพลังงานน้ำมัน และประสบปัญหาทางการเงินย่ำแย่มานานหลายปี ตัวเธอเป็นพนักงานบัญชี เธอทราบดีถึงผลการขาดทุนสะสม จนแปลกใจว่าบริษัทยังสามารถดำรงประคองตัวเองมาได้หลายปี จนกระทั่งบริษัทปิโตรลัสเข้ามาซื้อกิจการไปเมื่อปีก่อน เธอเองได้โบนัสน้อยลงทุกปี หากแต่ยังฝืนทำอยู่เพราะไม่อยากหางานใหม่เริ่มต้นใหม่ อีกอย่างในตอนนี้เธออาจจะได้ขึ้นเป็นรองหัวหน้าแผนกบัญชี เนื่องจากตำแหน่งกำลังจะว่างลงภายในสิ้นปีนี้ เพราะถึงเวลาเกษียณอายุ โรสลินมองตัวเองในลิฟต์ขนาดย่อม ไม่ได้คิดอะไรกับสภาพเปียกโชกตัวเองที่สะท้อนในผนังลิฟต์มันปราบ อย่างไรอีกไม่นานเสื้อผ้าเหล่านี้ก็คงจะแห้งในที่สุด ร่างละหงยักไหล่ไม่ใส่ใจ เอ๊ะ นั่นอะไร โรสลินชะโงกหน้าไปใกล้กระจกลิฟต์ เขี่ยใบไม้ชิ้นเล็กที่ติดอยู่บนผมที่กระเซอะกระเซิงหยิกหยอง เธอเกลียดผมตัวเองเป็นที่สุด มันหยักเป็นลอน และพอเปียกน้ำลอนก็ยิ่งชี้ฟูออกชี้โด่ชี้เด่ เสียงลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้น 20 ซึ่งเป็นชั้นแผนกบัญชี อาคารหลังนี้มีทั้งหมด 40 ชั้น หากแต่แบ่งชั้นล่าง 15 ชั้นสำหรับให้เช่า รายรับในส่วนนี้ถือเป็นรายรับที่ทำกำไรให้บริษัท มากยิ่งกว่ากำไรจากน้ำมันเสียอีก มาสักทีแม่คุณ เสียงวางอำนาจดังออกมาจากห้องด้านใน ก่อนที่ใบหน้ากลมดิกของหัวหน้าแผนกบัญชีพิสุทธิ์จะโผล่หน้าออกมากวักมือเรียก ค่ะหัวหน้า แล้วทำไมเปียกแบบนี้โรส โอ้ยแล้วถ้าโดนเรียกขึ้นไปประชุมจะทำยังไง เขามาแล้วเหรอคะหัวหน้า มาแล้วสิ มาก่อนใครเลย ขนาดพี่ยามด้านหน้ายังตกใจ แล้ว ไปไปเข้าไปดูแลตัวเองในห้องน้ำก่อน เป่าผมให้แห้งด้วยล่ะ โรสลินรีบจ้ำอ้าวเข้าห้องน้ำทันที หลังจากหัวหน้าพิสุทธิ์ลุนๆหลังไล่ ตายแล้วเยโรส โรสลินอุทานให้ตัวเองเมื่อเห็นสภาพชัดๆในกระจกห้องน้ำ วันนี้เธอสวมกระโปรงยีนและเสื้อยืดข้างใน ทับด้วยสูทสีเข้มแบบผู้ชาย ผมชี้ฟูไปทุกทิศทาง ทำให้สารรูปของเธอยิ่งกว่าวันไหนๆ มือเรียวไร้เครื่องประดับดึงแว่นออกมาเช็ดกับเสื้อยืด ก่อนสวมกลับเข้าไปใหม่ มองอย่างไรจะใส่แว่นสวมแว่นมันก็ยังเหมือนเดิม ใบหน้าแม้ว่าเรียวรูปไข่แต่ไม่ได้ทำให้เธอสวยขึ้นมาโรสลินใช้มือสางผมลวกๆล้วงกระเป๋าควานหายางมัดผม ให้ตายเถอะยีโรส เธอมันสะเพร่าจริงๆ โรสลินทิ้งแขนลงข้างลำตัวอย่างสิ้นหวังเมื่อหายางมัดผมไม่เจอ เธอถอดเสื้อคลุมตัวใหญ่ที่เปียกน้ำออกสลัดสลัดพาดไว้ที่ประตูห้องน้ำ โรสเร็วข้างบนเรียกแล้ว ฮะ เดี๋ยวค่ะหัวหน้าตัวยังไม่แห้งเลย หัวหน้า พิสุทธิ์ไม่สนใจเสียงประท้วงดึงมือโรสลินลากออกจากห้องน้ำทันที เดินตรงไปทางลิฟต์โดยมีเสียงประท้วงไปตลอดทาง ไปถึงแล้วนิ่งเงียบนะโรส ห้ามพูดห้ามเถียง เดี๋ยวหัวหน้าจัดการเอง ทำไมล่ะคะ บอสคนใหม่ดุมากเหรอคะ เออน่าบอกก็ทำตามสิ <laughs> ดูหัวหน้าสิ เสียงสองของหัวหน้าอย่างชายไม่แท้ทำโรสลินหัวเราะออกมา ไม่ขำเลยนะเยโรส ถ้าแผนกเราโดนเล่นงานเธอคงไม่ได้มายืนหัวเราะอยู่ตรงนี้แน่ๆ ค่ะหัวหน้า โรสลินหงอยลงชำเลืองมองตัวเองอีกครั้งที่กระจกในลิฟต์ก่อนจะยักไหล่ คงทำอะไรไม่ได้กับสภาพของเธออีกแล้ว เข้ามาได้ โรสลินได้ยินเสียงของผู้อำนวยการแผนกจัดการทั่วไปเอ่ยอนุญาต เธอไม่เคยขึ้นมาชั้นที่ 38 เนื่องจากเป็นส่วนของผู้บริหารระดับสูง ชั้นสูงสุดที่เธอขึ้นมาคงเป็นชั้น 30 ซึ่งทำเป็นห้องประชุมทั้งหมด ประตูบานใหญ่หนาหนักหรูหราประดับคิ้วขอบทองเหลือง การตกแต่งแตกต่างไปจากชั้นอื่นมากนัก แม้แต่พื้นกระเบื้องยังเป็นกระเบื้องแกรนิตโต้สีอ่อนลายเมฆสลับกัน ผิดไปจากกระเบื้องธรรมดาชั้นล่าง หน้าหวานก้มหน้านิ่งขยับแว่นให้กลับเข้าที่ มองตามเท้าหัวหน้าด้านหน้าขณะก้าวเดิน พยายามเดินตามไม่แตกแถวออก ให้ลำตัวของหัวหน้าบังเธอจากสายตาแต่มันเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อโรสลินสูงถึง 172 เซนติเมตร ใจนักบัญชีสาวต้องการเงยหน้าขึ้นมองแต่ทำอะไรไม่ได้ ขณะที่เจ้านายข้างหน้าพูดคุยเสียงงึมงำไม่ดังมากนัก ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เธอชำเลืองไปทางซ้าย ซึ่งพอดีกับตู้หนังสือบานใหญ่ที่เป็นกระจก ชายหนุ่มหลังโต๊ะทำงานใหญ่นั่งพิงพนักเก้าอี้ ยกเท้าขึ้นพาดเข่าดูสบายๆ หากแต่รังสีบางอย่างแผ่กระจายออก ร่างสูงใหญ่กว่ามาตรฐานชายไทยมาก โรสลินทราบมาก่อนว่าเจ้าของคนใหม่เป็นคนรัสเซีย แต่ไม่คาดคิดว่าจะรูปร่างสูงใหญ่ขนาดนี้ ผมสีน้ำตาลเข้มออกดำ หวีเรียบด้วยแว็กผมเรียบร้อย ไม่มีแม้แต่ปอยเส้นผมหลุดออกมา สูททำงานเรียบเนียบสีเข้มเข้ากันทั้งชุด แต่ไม่ผูกเนคไท คอเสื้อเชิ้ตสีขาวด้านในปลดกระดุมลง2 เม็ด เปิดอ้าออกจนเห็นสีผิวทองแดงด้านใน โรสลินรู้สึกเสียดายที่ไม่เห็นสีดวงตา นั่นเพราะเงาสะท้อนในกระจกไม่ได้ทำให้เธอมองเห็นได้ถึงขนาดนั้น ข้อศอกยันกับหัวเข่าลูบคางตัวเองเบาๆ ทั้งใหญ่และหนา ชายแขนเสื้อร่นลงเล็กน้อยเห็นนาฬิกาหรูราคาแพงรุ่นลิมิเต็ด โรสลินสะดุ้งหันกลับทันควันเมื่อจู่ๆเจ้านายคนใหม่หันหน้าไปทางกระจกดังรู้ว่ามีคนแอบมอง จ้องเธอผ่านเงาในกระจก เสมือนภายใต้ห้องเงียบเสียงลงจนโรสลินได้ยินเสียงเต้นของหัวใจตัวเองดังกระหน่ำโครมคราม เหงื่อซึมตามฝ่ามือจากความตื่นเต้น ดวงตาคมกล้าตวัดมองเพียงไม่กี่วินาที พลันทำให้เธอตื่นกลัว ดวงตาหรี่คมดั่งพยัคฆ์ร้าย ออกไปได้ โรสลินผ่อนลมหายใจเบาๆ เมื่อได้ยินเสียงผู้อำนวยการสั่งให้ออกจากห้อง โชคดีที่ไม่ต้องแนะนำตัว ไม่อย่างนั้นมีหวังเธออาจจะเป็นลมไปก็ได้ ครับ ขอตัวก่อนครับ เธอได้ยินหัวหน้าพิสุทธิ์เอ่ยขอตัว ร่างระหงสูงโปร่งรีบหันหลังตามหัวหน้าแผนกออกไปทันที เดี๋ยวก่อน เสียงทุ้มวางอำนาจเอ่ยขึ้น จนทำให้เธอและหัวหน้าพิสุทธิ์ชะงักเท้า เธอไม่กล้าหันกลับไปมองแม้แต่น้อย ยืนนิ่งก้มหน้ามือกุมไว้ด้วยกันข้างหน้าลำตัว ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ได้แนะนำตัว เสียงภาษาอังกฤษสำเนียงเปล่งอย่างคนรัสเซียทำให้โรสลินสะดุ้ง หัวหน้าพิสุทธิ์กระทุ้งเธอด้วยข้อศอกให้เธอหันหลังกลับไป เธอจึงจำใจหันหลังกลับไปทั้งตัวหากแต่ยังก้มหน้านิ่ง เธอทำงานแผนกบัญชีครับคุณตูเกเนฟ เก่งและขยันผมกำลังจะมอบ เงยหน้าขึ้น โรสลินยังนิ่ง ร่างบางสั่นเล็กน้อย ก้มหน้าไม่ยอมเงย เอี้ยวหน้ามองหัวหน้าพิสุทธิ์ที่ทำหน้าบุ้ยใบ้ให้เธอเงยหน้า โรสลินยังส่ายหน้าน้อยๆ เป็นเชิงปฏิเสธทันควัน ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรือไง ร่างระหงสะดุ้งตกใจ เสียงกัมปนาทตะคอกออกมา หน้างามเลิ่กลั่กกัดริมฝีปากแน่น ก่อนเงยหน้าขึ้นอย่างเชื่องช้า สบตาคมสีดำที่จ้องตอบเธอดังเสือร้าย ต้องให้ถามทุกคำหรือไง หรือแนะนำตัวไม่เป็น ชื่อ โรสลินค่ะ เธอเห็นเขาพึมพำเล็กน้อยด้วยภาษาที่ไม่เข้าใจ โรสลินต้องการหลบตาหันหน้าหนีหากแต่ทำไม่ได้ ดวงตาดุร้ายหรี่คมจ้องเธอ ตรึงเธอไว้ให้หยุดนิ่ง โรสลินเริ่มสั่นสะท้านพลันได้ยินเสียงทุ้มต่ำพูดภาษาที่เธอไม่เข้าใจ จากนั้นเธอจึงเห็นผู้หญิงสาวสวยอีกคนในห้อง คุณตูเกเนฟบอกให้คุณออกไปได้ค่ะ โรสลินแทบวิ่งออกจากห้องนั้น ขาเรียวใต้กระโปรงยีนหนายาวสับขาถี่เร็วรี่ เมื่อหัวหน้าพิสุทธิ์เปิดประตู คงไม่เป็นอะไรหรอกเยโรส น่ากลัวเป็นบ้าหัวหน้า ยืย อย่าให้โรสต้องเข้าไปอีกนะโรสกลัว ดีแล้วให้กลัวบ้างเถอะยายโรส หน้ามึนดื้อเป็นที่หนึ่ง ไปกลับไปทำงานกันเรา หนึ่งหัวหน้าหนึ่งลูกน้องเดินเข้าลิฟต์ยิ้มร่าไม่สะทกสะท้าน แม้ภายในของโรสลินจะยังเสียวสันหลังวาบก็ตาม ต้องการซื้อ E-book หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องนิยายเสียงพริมรินอ่านให้ฟัง